เมื่อข้าพเจ้ายังเด็ก หนังสือในประเทศไทยเป็นสิ่งที่หาได้ยาก คุณแม่ของข้าพเจ้าแม้จะมีรายได้ไม่มาก แต่ก็ได้พยายามให้ข้าพเจ้าได้รับความรู้ คุณแม่มักจะซื้อหนังสือที่เป็นหนังสืออ่านง่ายๆให้ข้าพเจ้าอ่านก่อนในสมัยที่ข้าพเจ้ายังอยู่ในระดับชั้นของอนุบาล เช่นการ์ตูนปกแข็ง เรื่องโทโร่ควายดื้อ หรือเรื่องของเจ้าชายกบ หรือว่าหนังสือการ์ตูนเกี่ยวกับกีฬาหรือสงคราม เช่นหนังสือการ์ตูนฮามิดตีนระเบิด หรือหนังสือสงครามการ์ตูนสงครามต่างๆ เมื่อข้าพเจ้าอยู่ในชั้นอนุบาล2ตอนปลายๆแม่ของข้าพเจ้าก็ได้ให้หนังสือเล่มแรกของให้มาให้ข้าพเจ้าอ่าน หนังสือเล่มนั้นก็คือหนังสือประวัติพระพุทธเจ้า คุณแม่คงเห็นว่าข้าพเจ้าพอที่จะรับรู้เรื่องของศาสนาได้แล้ว จึงให้ข้าพเจ้าและน้องไปรอใส่บาตรที่หน้าบ้านทุกวัน คุณแม่ก็จะเป็นคนทำกับข้าว แล้วก็นำข้าวใส่ถาด แล้วก็ให้ข้าพเจ้าไปรอพระหน้าบ้านเพื่อใส่บาตร นอกจากนั้นแล้วคุณแม่ก็ยังสอนให้สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอน สอนให้ข้าพเจ้าท่องพุทโธเวลาที่นอนไม่หลับ สอนให้ข้าพเจ้าท่องคาถาพญายม เยธัมมาเหตุปภวาเตสังเหตุง ตถาคโตเตสัญจโย นิโรโธจะเอวัง ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงตรัสแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และทางดับไปแห่งธรรมนั้น
Whatever dharma arises from a cause, the Tathagata shows the cause of those virtues and the cessation of those virtues.
สวัสดีครับ ก็มาต่อกันนะครับในตอนที่ 7 หลังจากที่ตอนที่แล้วเนี่ยเป็นการกล่าวถึงช่วงเยธรรมาทั้งตอนเลยนะครับ วันนี้ก็มาต่อในตอนเนื้อหากันนะครับ เมื่อกล่าวคำอวยพร แก่พระเจ้าสุโธทนะแล้ว พระโยคีก็ได้พูดขึ้นมาว่า พระมหาราชา ระหว่างที่ข้าพเจ้าเหาะมาตามแสงพระอาทิตย์ ข้าพเจ้าได้ยินเสียงรื่นเริงหรรษาของบรรดาเทพยดาบนท้องฟ้า ครั้นเมื่อข้าพเจ้าถามว่าทำไมจึงปีติยินดี เทพยดาเหล่านั้นก็กล่าวถ้อยคำเป็นบทขับแสดงความมีชัยดังนี้ พระกุมารผู้ชาญฉลาด ซึ่งเป็นมณีอันล้ำค่า หาเสมอเหมือนมิได้ ไม่มีใครสู้ได้ ประสูติในสวนลุมพินี พระสุธาแห่งศากยะผู้มีความสุขสำราญ เพื่อความดีงามและความปิติแก่โลกมนุษย์ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าผู้เป็นฤาษีจึงได้มาที่นี่ พาข้าพเจ้าไปยังกุมารน้อยเถิด เพื่อข้าพเจ้าจะได้เห็นพระองค์และจะพลอยดีใจด้วย โอ้ พระราชาผู้มีโชคอันมหันต์ใหญ่ แน่นอนที่สุด อันกรรมอันประกอบด้วยธรรมของพระองค์ในแต่ละชาติ ที่ผ่านมาเนี่ยบันดาลให้เทวดาที่ดี พร้อมจุติมาเกิดเป็นพระโอรสเลิศเลอของพระองค์ พระเจ้าสุโธทนะผู้เต็มตื้นอยู่ด้วยความรักและความภาคภูมิต่อพระโอรส ได้พาโยคีไปยังห้องโถงนะครับ ของพระราชวังที่เมืองกบิลพัสซึ่งพระกุมารนอนอยู่ พนักงานรับใช้ได้เปิดผ้าคลุมร่างน้อยๆน่ารักของพระกุมารออก เพื่อโยคีชราผู้นี้จะสามารถเห็นพระกุมารได้ตลอดทั้งร่าง และจะได้ปรีดียินดีปรีดาตามไปด้วยนะครับ <coughs> พระโยคีพิจารณาดูลักษณะและพระราศีอันล้ำเลิศของร่างกายพระกุมาร พร้อมกับเกิดความมั่นใจว่าพระองค์จะเป็นพระพุทธเจ้าผู้รู้แจ้งโดยสมบูรณ์ การได้ทราบล่วงหน้าและตระหนักแน่นทุกประการนี้เองทำให้หัวใจของพระโยคีปลื้มปิติอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน แทบไม่เชื่อสายตาว่าได้เห็นภาพนี้นอนอยู่เบื้องหน้าท่าน เนื่องจากได้เห็นลักษณะและพระราศีประหลาดล้ำของพระกุมาร น้ำตาจึงได้ไหลย้อยออกไปตามแก้มของพระโยคี เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะเห็นพระโยคีร้องไห้ พระองค์รู้สึกไม่สบายใจเลย จึงโค้งศีรษะลงตรงเท้าของพระโยคี และพูดขึ้นมาดังๆว่า พระคุณเจ้าเศร้าเสียใจอะไรหรือ จนถึงกับน้ำตาไหลออกมา ลูกน้อยของข้าพเจ้าจะได้รับเคราะห์ละมัง เราจะสูญเสียเขาไปหรือ จงขัดขวางไว้ เทพเจ้าทั้งหลายผู้สามารถมองเห็นสิ่งทั้งมวล จงขัดขวางไว้ อย่าให้คอแห้งผากอย่างรุนแรงของข้าพเจ้าซึ่งเพิ่งได้ดื่มน้ำทิพย์อยู่แค่เอื้อมเนี่ย จะต้องพบกับความสิ้นหวังและความกระหายนั้นละลายหายไป จงขัดขวางไว้ อย่าให้ข้าพเจ้าต้องสูญเสียทรัพย์สมบัติอันมหาศาลนี้ของข้าพเจ้าไป ทั้งนี้ เป็นเพราะเมื่อ ผู้ชายเราที่มีลูกสืบตระกูลเนี่ยเวลาตายไป จะไปอยู่ในฐานะที่มีตาครบทั้งสองข้างนี่ก็เป็นความเชื่อของตระกูลสักยะนะครับขณะที่ตาข้างหนึ่งนอนหลับตาอีกข้างหนึ่งก็คอยเฝ้าระวังระวัยแต่คนที่ไม่มีลูกชายเลยเนี่ยเขาจะเป็นคนตาบอดตกอยู่ในความมืดเมื่อวาระสุดท้ายมาถึง โยคีเมื่อเห็นอาการวิตกกังวลอย่างหนัก ของพระเจ้าสุโธทนะจึงตอบว่า อย่ากหวาดกลัวเลยพะยะค่ะลักษณะพระราศีของพระกุมารเนี่ยดีจนเกินดีเสียด้วยซ้ำข้าพเจ้าร้องไห้สำหรับตัวเองต่างหาก พระกุมารองค์นี้จะต้องปกครองโลกต่อไป แต่ข้าพเจ้าเนี่ยเมื่อคำนึงถึงอายุของข้าพเจ้าเองแล้วเนี่ย ก็ทราบว่าจะไม่มีชีวิตอยู่จนกระทั่งได้แลเห็นวันนั้น บทบัญญัติของพระโอรสเนี่ยเปรียบได้กับแม่น้ำอันล้ำลึกเต็มปรี่และกว้างขวาง การบำเพ็ญฌานของพระองค์จะสงบนิ่งเหมือนกับทะเลสาบใหญ่ สติปัญญาของพระองค์สูงลิ่วดังพระอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ทั่วพิภพจะปลาบปลื้มยินดีต่อพระองค์ และพระองค์จะต้องเป็นประมุข และพระองค์จะต้องเป็นประมุขและอาณาจักรของพระองค์จะมหึมารุ่งโรจน์โชติช่วงไพศาล ภายหลังกล่าวคำพยากรณ์อย่างเสียไม่ได้นี้แล้วพระโยคีก็หายตัวไปอย่างลึกลับทิ้งของขวัญความปรีดาปราโมทย์ไว้เบื้องหลัง ทีนี้พระนางประชาบดีเนี่ย ที่อยู่เฝ้าอยู่ข้างกายพระนางมายาโดยไม่ว่างเว้นเนี่ยและก็คอยตะแคงหูนะครับฟังคำพูดแผ่วเบาของพระพี่นางอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะตั้งแต่พระกุมารคลอดออกมาเนี่ยพระนางยังไม่ได้กล่าวคำพูดอย่างใดเลย วันนี้ที่กล่าวเนี่ย พระกุมารมีอายุมาถึงได้7วันแล้วนะครับอันนี้คือหลังจากพระฤาษีไปแล้วก็มาพูดถึง <coughs> พระนางสิริมหามายานะครับ ในวันที่7หลังจากที่คลอด พระโพธิสัตว์ออกมานะครับ พระนางได้ อุ้มลูกนะครับไว้ในอ้อมแกอดอ้อมกอดนะครับพระนางมายาพึมพำคำพูดโดยตาคงปิดตามเดิมว่า น้องสาวที่รักของพี่น้องสาวผู้ซื่อสัตย์ของพี่ พี่เห็นจะต้องตายในวันนี้วันที่7เสียแล้วเนื่องจากเป็นธรรมดาของแม่ทั้งหลายนะครับที่มีความปลาบปลื้มยินดีมากมาย ย่อมเห็นว่าความรู้สึกนี้ใหญ่เกินไปสำหรับที่ต่ำแห่งพื้นพิภพ ซึ่งจะต้องทะยานประดุจนกที่ขึ้นสู่ภูเขาสูงแห่งสวรรค์ ความปลาบปลื้มยินดีของพี่ได้ใส่ปลีกแล้ว ความรู้สึกนี้ไม่สามารถอยู่เคียงข้างน้องสาวที่แสนหวานของพี่ต่อไปได้อีก หรือว่าจะคอยติดตามพระสวามีเหมือนเงาดังเดิมก็ไม่ได้แล้ว หรือจะพิทักษ์ดูแลความเติบโตเป็นชั้นๆของเป็นขั้นๆของพระลูกชายก็ไม่ได้แล้ว มันกลายเป็นของพระพุทธเป็นเจ้าเสียแล้ว ปีกของมันได้ขยับเขยื้อนเพื่อโผบิน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในความเรียบร้อยนะที่บำพักของพี่บนสวรรค์ได้เตรียมไว้พรักพร้อม ที่ซึ่งความสุขของพี่คงม้วนตัวออกมาจากแผ่กว้างอยู่ในทะเล เพื่ออาศัยเป็นกระจกส่องดูจอมปราชญ์ที่พี่ให้กำเนิด และเธอน้องสาวผู้ซื่อสัตย์ของพี่ อย่าได้ลืมพี่เสียเป็นอันขาด จงรับเด็กน้อยนี้ไปดูแลเป็นลูกของน้องเอง จงเลี้ยงดูลูกคนนี้ด้วยน้ำนมอันประเสริฐจากทรวงอกของน้อง ส่วนพระสวามีของเรานั้น น้องจงอยู่ในโอวาททุกประการ พี่รู้ดีว่าทางสันติสุขเปิดกว้างให้แม่บุญธรรมของลูกพี่เหยียบเท้าเข้าไปเช่นเดียวกับที่ได้เปิดกว้างสำหรับพี่ให้เป็นแม่เนาะ พระนางประชาบดีแนบแก้มลงกับแก้มของพระนางสิริมหามายานะครับ ท่ามกลางความสงัดวังเวงและความเศร้าสลด ขณะเดียวกันนั้นเองพระกุมารก็นอนอยู่ระหว่างกลางระหว่างพระราชินีทั้งสอง ในบัดนั้นเองราตรีกาลซึ่งมีพระจันทร์ประดับอยู่ท่ามกลางเส้นผมของมันและมีดวงดาวเป็นต่างหู และอาภรณ์เพชรนิลจินดาตกแต่งอกได้เลื่อนตัวลงมาจากบรรดายอดเขาสูงเคลื่อนเข้าไปในสวนในพระราชวัง พลางปล่อยกระแสความเยือกเย็นให้นอนหลับสนิท และความหวานสดชื่นนานาประการจากมืออันเหยียดยื่นของมัน ในพระราชวังไม่มีใครแม้สักคนเดียวจากพระราชาจนถึงคนปัดกวาดที่ไม่ได้นอนหลับพร้อมกับความฝันดี เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับทุกคนตื่นนอนอย่างกระปรี้กระเปร่าและจิตใจสงบสุขแต่พระนางสิริมหายามายาเอกราชินีหาตื่นไม่ พระน้องนางประชาบดีผู้มองเห็นชัดเจนว่าพระกุมารมีความน่ารักประดุจเป็นรูปปั้นทองคำบริสุทธิ์ มีตาสีน้ำเงิน และงามซึ้ง ทำให้พระนางเกิดความรักความเอ็นดูพระกุมารอย่างที่สุด จึงอุ้มพระองค์แนบกับอกอันหอมระรื่นของพระนางและทำหน้าที่พระมารดาอันแท้จริงนับแต่นั้นเป็นต้นมา พระกุมารได้รับชื่อว่าสิทธัตถะ ซึ่งหมายถึงผู้บรรลุความสำเร็จในความจุดมุ่งหมายนะครับฉะนั้นมีใครอยู่บ้างไหมที่สงสัยแคลงใจว่า พระอุมารน้อยองค์นี้จะไม่เป็นผู้พิชิตในสิ่งที่ทรง ปรารถนา ข้าพเจ้าได้ยินมาดังนี้จำเดิมแต่พระกุมารถือกำเนิดมาสู่โลกตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ปรากฏว่ามีสิ่งดีงามนานาประการมาสู่นครกบิลพัส และเขตแดนต่างๆของพระนครซึ่งอยู่โดยรอบเป็นผลให้ชนเผ่าศากยะทั้งมวลประสบความสมบูรณ์พูนสุขอย่างขนาดใหญ่ วัวของเขามีสีสันผุดผ่องนะครับ ได้ขนาดแต่พองามให้นมรสที่มีรสกลมกล่อม มีปริมาณสม่ำเสมอนะครับคือให้นม ทุกวัน อย่างสม่ำเสมอ ไม่ได้ขาดนะครับส่วนม้านั้นก็วิ่งเร็วเหมือนกับใส่ปีกรูปร่างปราดเปรียวและแข็งแรงช้างนั้นตัวอ้วนพีใหญ่และเข้าใจภาษาคนเป็นอย่างดีเมื่อถึงคราวจำเป็นก็มีฝนตกนะครับก็คือพอเวลาทำนานะครับ อากาศก็กลั่นโปรยปลายลงมาให้ตามฤดูกาลข้าวทั้ง5ชนิดในนาก็เต่งอยู่ด้วยเมล็ดอันมีรสหอมโอชะ อันเป็นอาหารอ่อนนุ่มและก็มีประโยชน์สำหรับบำรุงร่างกายสัตว์ทั้งหลายที่ตั้งท้องใกล้ออกลูกต่างเบิกบานและสุขสบายครับร่างของมันไม่อ้วนอุ้ยอ้ายและมีความสมบูรณ์เป็นอันดี สิ่งดีงามนี้ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแต่ในโลกชั้นต่ำเท่านั้นหากแต่ในนครกบิลพัสในเขตแดนนครนี้ในหมู่ชายและหญิงต่างก็ได้รับสิ่งอันให้ความพอใจไปตามๆกันประดุจเมล็ดพืชโปรยปลายมาจากมือมวลหมู่เทพเจ้านะครับก็คือทุกคนหวังอะไรก็ได้หมดนะครับตอนนั้น เมื่อพระโพธิสัตว์มาถือกำเนิดนะครับ แม้กระทั่งบุคคลเหล่าซึ่งกิเลส กระตุ้นให้ก้าวลงในวิถีทางกว้าง ขวางกรรมอันชั่วร้ายต่างก็พากันสำนึกนะครับและก็ระมัดระวังตัวพร้อมกับละทิ้งความปรารถนาอันแก่ตัวเห็นแก่ตัวความโลภนะครับคือทุกคนก็มีจิตใจที่จะทำดีกันหมดเลยนะครับชาวพระนครนะครับ ก็เป็นผลจาก ภพชาติก่อนๆนะครับที่ได้มาเป็นชาวเมืองของพระองค์แล้วก็ปฏิบัติธรรมกับพระองค์มานะครับ คนเหล่านี้เลิกนึกคิดหยิ่งทะนงเลิกความรู้สึกอิจฉาริษยาหากหันมาดำเนินชีวิตให้สันติสุขกับเพื่อนบ้านและบรรดาผู้ชายต่างองอาจเข้มแข็งและสมัครสมานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันส่วนผู้หญิงต่างก็บำเพ็ญตนให้ปราศจากมลทินและอยู่ในความสงบและทุกคนต่างปฏิบัติตนให้อยู่ในกฎความบริสุทธิ์4ประการอย่างเคร่งครัดนะครับ เล่ากันว่าพระเจ้าสุทโธทนะเนี่ยหลังจากมีพระโอรสซึ่งพระองค์ถือว่าเป็นแขกจากสวรรค์นะครับ เข้ามาสู่พระราชวังของพระองค์เนี่ยเพื่อเห็นแก่พระโอรสเนี่ยพระองค์เองก็ดำรงชีวิตอยู่ท่ามกลางความบริสุทธิ์นะครับก็ถือศีลเหมือนกันบำเพ็ญความดีนะครับหลีกห่างจากความชั่วทั้งมวลนะครับเป็นการทำให้หัวใจของพระองค์ไร้ความแปดเปื้อนต่อตัณหาใดๆนะครับ ในตอนกลางคืนและกลางวันพระองค์ได้ใช้เวลาไม่น้อยในการทำจิตให้มีสมาธิสงบนิ่งนะครับเพ่งมองความขาวนวลของดวงจันทร์ ที่มีความดูดดื่มซาบซึ้งพร้อมกับมือทั้งสองของพระองค์ก็ประสานกันอยู่นะครับและทำการเคารพบวงสรวงเทพเจ้าในยามรุ่งอรุณเมื่อแสงทองส่องฟ้า ซึ่งเป็นวาระที่สิ่งมีอำนาจณเบื้องบนสูงทั้งปวงยังคงมีพลังสมบูรณ์ ก็คือ เขาก็ว่ากันว่าในช่วงที่ ใกล้รุ่งนี้เป็นช่วงที่เทวดาเขาลงมานะครับ การปฏิบัติตนอยู่ในวิถีทางเช่นนี้ของพระราชาเป็นผลมาจากการถือกำหนดมาสู่โลกของพระโอรสนั่นเองนะครับ ก็เป็น วิบากจากชาติก่อนๆที่เคยทำบุญร่วมกันมาปฏิบัติธรรมกับลูกมานะครับ ดอกบัวและดอกจำปาสามารถส่งกลิ่นขจรและพระจันทร์สามารถปล่อยการบูรออกจากความนวลปลั่งอันรับเร้นลับ อันนี้ฉันใดนะครับ อิทธิพลจูงใจให้เกิดความคิดบริสุทธิ์ดีงามเนี่ยได้กระจายออกจากร่างพระกุมารที่เป็นพระพุทธที่จะเป็นพระพุทธเจ้าในภายหน้าก็ฉันนั้นนะครับ ทุกคนในพระนครก็ ทำดีหมดนะครับ ด้วยประการฉะนี้ความเจริญเติบโตของพระกุมารหรือเจ้าชายสิทธัตถะก็ได้ เป็นไปทีละน้อยทีละน้อย ดุจเดียวกับแสงพระของพระอาทิตย์หรือพระจันทร์แก่กล้าขึ้นทีละน้อยทีละน้อย โดยไม่มีใครสามารถวัดความเพิ่มพูนของมันได้นะครับ เรือนร่างและใบหน้าของพระองค์งามเลิศสมบูรณ์อย่างไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน ร่างของเจ้าชายห้อมล้อมอยู่ด้วยสิ่งล้ำค่านะครับ เป็นต้นว่าเครื่องรางประเสริฐสำหรับพิทักษ์ความปลอดภัย มีเพชรเม็ดเขื่องประดับกาย มีกลิ่นไม้จันทร์อบอากาศอันหอมหวนชื่นฉ่ำยามหายใจนะครับ ครั้นที่ถึงเวลาจาก ให้การศึกษาแก่เจ้าชายแล้วนะครับ ซึ่งบางคัมภีร์ได้กล่าวว่าตอนนี้เจ้าชายมีอายุ 8 ปีแล้วนะครับ พระเจ้าสุโธทนะ ก็ได้พิจารณาหาว่า บุคคลคนใดหนอที่จะสามารถ และมีความเหมาะสมในการที่จ้างมาเป็นทำหน้าที่เป็นครูของพระโอรสนะครับหมดเวลาแล้วนะครับ ก็เอาไว้ต่อกันใน ตอนที่ 8 และก็ช่วง เยธรรมานะครับ ซึ่งจะได้อธิบายเนื้อหาในที่เล่ามาในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ